ห้า บริการขนส่งสินค้าที่ InterExpress บริการอินเตอร์คูลบริการขนส่งกล่องกระดาษเย็น แพ็คง่ายไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรืออุปกรณ์ทำความเย็นภายในกล่องของเย็นได้ด้วยรถเย็นหรือกล่อง cool container บริการอินเตอร์โฟม บริการขนส่งกล่องโฟม แพ็คเองได้ตามใจชอบ จะส่งของข้ามภาคก็ไม่ต้องกังวล เพราะเรามีบริการ repack ใส่น้ำแข็งให้ใหม่ สดชัวร์ บริการอินเตอร์แพ็คบริการแพ็คพร้อมส่ง ส่งง่าย สะดวก เพราะไม่ต้องแพ็คเอง ลูกค้าเตรียมมาแค่สินค้าที่แช่เย็นหรือแช่แข็งมาแล้ว จากนั้นทีมงานผู้เชี่ยวชาญจะทำการแพ็คให้ใส่น้ำแข็งให้ด้วย บริการ food delivery บริการขนส่งผักผลไม้ แบบไม่ควบคุมอุณหภูมิ ค่าส่งแบบเหมาๆ เริ่มต้น สาม กิโลกรัม ราคาแค่ ห้าสิบ บาท บริการ Normal Express Delivery บริการขนส่งสินค้าทั่วไป ของชิ้นใหญ่หรือของหนักก็ส่งได้ ยิ่งส่งหนักราคายิ่งถูก ส่งของน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม ราคาเริ่มต้นแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้น